สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามายามหนูเช่นเคยนะครับ ติดปะ มันเริ่มละกันเลยนะครับ
ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะดีตรงนู้น
มาลุ้นกันเลยครับวันนี้ ว่าจะมีแต้มหรือเปล่า เป็นไง
2 คันฟรีแล้วครับ ฟรีไป2 คันแล้ว
โอ้
ของต้นทางยังไม่ค่อยดีนะมีทางปลายทางจะดี ทางเจอ
ทางดีไปใช่ไหม เดี๋ยว เรานำหน้าไปก่อนเลย
คันหนักทางจะดีอยู่ช่วงนี้ หายไปทางไหนบ้างก็ไม่รู้ครับ
อ้าวติดไหมนะ ใช่ปะไม่ติดนี่ว่า <laughs> นึกว่าติด
<laughs> ยังไม่ลั่น
มองเห็นใบไม้ ตรงนี้ไม่มีเลย
ทางนี้จะห่างๆนะ
เดี๋ยวเราไปลุ้นตรงนู้นดีกว่า เอาครับ และแล้วเราก็ได้ลุ้นนะครับนี่ครับ แต้มแรกครับมาแล้ว
อ๋อมาแล้วนอนยิ้มอยู่นี่เอง่
นี นอนยิ้มเลยแต้มแรกครับ
<laughs> นั่นนะกว่าจะเป็นแต้มสองหลักดึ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 ก ตรงกลางครับ
ตรงไหน ตรงกลางเหรอ
ทางกลาง
อ๋อ ตรงนี้นิ่งนะ นิ่งครับผม โอ้ลุ้นนะ คันไหนดึกๆอ๋อคันนู้น นะครับ คันไหนโอ้คันไหนดึกๆคันไหน
อ้าวคันนี้ไม่ติดเหรอมันเขย่า อยู่ เนี่ยคันเนี้ย เหยียดโดดชนเงี้ยอ้าวไม่ลั่นเนาะสั่นคือ
ไม่รู้ ใช่ปะ
ไม่ติด
หมูแล้วหลอกเราแล้ว
<laughs>
แหมหลอกกันเองได้คันสั้น ไม่มีตัวครับ ติดตัวเดียว ทางดีนะครับตรงนี้
ทางค่อนข้างดีครับใส่พุนเลยครับ
ทางดีครับ แต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะติดเพิ่งจะติดตัวเดียวเอง เรามาลุ้นกันนะครับ ทางค่อนข้างดีครับแนวนี้ แต่ตัวไม่มีไม่รู้ตัวไปไหน นี่แหละ ปัญหาคือตัวมันไปไหน ทางค่อนข้างดีครับแต่ไม่มีตัว ตรงนี้เป็นไงติดไหม เหมือนจะติดนะ คันนี้เหมือนติด ยางขาด โอ้ คันนี้ร้านอย่างขาดหรือเปล่านะไม่แน่ใจ
ขาดอีกแล้ว
ไม่รู้สิ มองไม่เห็น
ไม่ได้เปลี่ยนเลยแต่หมดสภาพ
ทางดีนะครับแนวนี้ดีมากเลย แต่ทำไมไม่มีตัวติด แปลกใจซะจริง ทำไมหนูไม่ติด น่าแปลกครับหนูไม่ติดครับแนวนี้
ไปก็ตั้งเยอะมันยังน้อยอยู่
เอาครับมาลุ้นครับคันเอียงๆครับ ลุ้นครับลุ้นครับ มีตัวไหม
ดีจัดเลยนะ
อ้าว ติดนะครับแต่ไม่รู้ตัวอะไรเอาไปกินแล้วครับ เลือดนั่งกับไส้ไว้นิดนึงครับนี่ครับ โอ้โห แหมน่าเสียดายจัง ไม่รู้โดนอะไรเอาไปกินซะ แหม หนูก็ไม่ค่อยจะติดนะครับ ติดแล้วก็โดนตัวอะไรเอาไปกินอีกโอ้โหแย่เลยอย่างนี้ แบบนี้แย่แล้ว ไม่มีแต้มครับ แนวนี้ครับแนวนี้จะได้สักกี่ตัวครับสงสัยได้ตัวเดียวหรือเปล่านะครับ เราต้องมาลุ้นกันครับใกล้จะสุดแล้ว อ๋อคันข้างหน้าโยกโยกครับ คันนี้ชนแต่ไม่ติดนะ นี่ คันนี้โยกอยู่ครับ คันนี้ติดครับ คันนี้ติดหนึ่งตัวครับผม นี่ คันนี้มีผลงานหนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ ลุ้นคันต่อไป ดูสิคันต่อไปจะมีไหม สุดแค่นี้ไหม สงสัยสุดแค่นี้นะครับ สุดแค่ตรงนี้ป่ะโอ้
นั่นแหละแค่ตรงนั้นเลยแบ๊
โอเคครับ สรุปผลงานครับ แนวนี้ได้2ตัวครับ แล้วก็โดนอะไรแบ่งไปกินตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันแนวต่อไปครับผม เอาครับ ดักทิ้งไว้ตรงนี้คันหนึ่งครับ2คัน3คันนะ ดักกะเลกะลาดนะครับ
ได้ลุ้น
ดูดิพอได้ลุ้นนะ นี่ไง
หนูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับอะไรหยุ่มไว้เนี่ย
อ้าว
อ๋ออยู่นี่
มีตัวนี่โอเคครับ ได้3แต้มนะครับภูมิใจมาก ภูมิใจมากๆเลย นี่
อ้าวไอ้ห่าทางนี้มีหนูเฮ้ย
อันนี้ไม่ติด มีนู่น
เชี่ยที่มั่วมันสึกลั่นเฉยเลย
เนี่ยทางนี้ไม่ได้ดักอ่ะโอ้
คิดว่าไม่มี
ไม่ได้กักกันไว้ไง นี่หมดเลยใช่ปะ
หมดแล้ว
เนี่ยปากท่อนะใส่ผ้าเดี๋ยวโอ้ไม่ใส่
ผมใส่ฝั่งนู้นแล้วไม่ติด ฝั่งนู้นไม่ลั่นไอ้ห่าตรงนี้ถึงมีหนูเฉยเลย
ปากท่อเนี่ยน่าใส่ ไปเดี๋ยวไปลุ้นแนวต่อไป โอเคครับมาชมครับแนวนี้ครับ แนวสุดท้ายครับมาลุ้นกันครับ
ทางค่อนข้างดีกว่าตรงนู้นนิดนึงครับตรงนู้นทางดียังไม่ติด
<laughs> ทางค่อนข้างดี
แล้วตรงนี้
นี่มันลั่นติดป่ะติดดิ นี่ไงติดตัวหนึ่งนี่
โอ้ติดแล้วครับ
นี่ครับโอ้โห
บอกแล้วทางค่อนข้างดีครับ
ได้4แต้มแล้ว ลุ้นกันนู่นนู่นตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง นี่ครับนี่ครับ5แต้มครับโอ้โห
อ้าว ตรงนี้ไม่ธรรมดาครับ
ได้5 แต้มแล้ว ไม่ธรรมดาครับผม5แต้มแล้วไม่ธรรมดาครับ แต้มที่6ไหมเนี่ย อ้าวไม่มีครับ
เอาเหล็กแกะก่อนครับ ยางเปื่อยครับ
<laughs> ยางเปื่อยไงต้องรีบเลยไง
ยางทั้งลวดเลยครับไม่ได้เปลี่ยนยางใหม่
ชนนะครับแนวนี้ทางดีครับ แต่ไม่ติดนะ ทางดี ทีนี้ก็ชนครับ ชนแต่ไม่ติดนะครับ ชนอยู่ครับแต่ไม่ติดนะ โอเค
รอลุ้นอย่างนี้อีก5-6 คันครับ
หลุนตรงนี้อีกหน่อยครับ5-6 คัน ดูสิจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม
มีลั่นครับไม่มีหนูครับ
มีลั่นนะ
ลั่นแต่ไม่ติดครับ ลวดหักเลย
ชนไม่ชน ตรงนู้นอีก2คันนะ ตรงนี้2คันใช่ปะ2คันไม่มีอ้าวติดเฮ้อแต้มที่6เหรอ
แต้มที่6
แจ๋วแจ๋ว นี่แต้มที่6เราได้6 แต้มครับ
เอาตาม ตรงนู้นนิดตรงนู้นหน่อยนี่นะ
ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย ทีนี้เหมือนชน ไม่ติด อันนี้สุดแค่ตรงไหนเนี่ยโอ้
นั่นแหละแค่
สุดแค่โค้งใช่ไหม เอาครับลุ้นครับ ลุ้นมาถึงตรงโค้งเนี่ยครับจะมีตัวไม่มีตัว ไม่ติดนะครับโค้งสุดโค้งแล้ว ไม่ติดครับผม สุดโค้งแล้ว โอเค สรุปผลงานครับ ได้6ตัวอีกเช่นเคยครับ หมดแล้วใช่ไหมโอ โอเคครับวันนี้ก็ได้6แต้มครับ เป็นหนูท้องขาวล้วนครับ ก็โอเคครับผม ได้มากได้น้อยก็ยังถือว่าได้นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ